กันโตน่าล่าข่าวแมนยูสนับสนุนโดยยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเหน็บปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดเมื่อยตามร่างกายคิดถึงกระเบนเหน็บ สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้อาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ผ่านสามช่องทางในภาพ สวัสดีครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูมาแล้วนะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับช่วงต้นคลิปก็จะเป็นเรื่องราวอัปเดตทั่วไปส่วนท้ายจะเป็นการ preview เกมค่ำคืนนี้แมนยูพบวัตฟอร์ดนั่นเองนะครับก็มาอัปเดตกันหน่อยล่าสุดเมื่อคืนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ทางการค้ากับสปอนเซอร์แบรนด์สายการบิน Aeroflot อย่างเป็นทางการแล้วครับเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบระหว่างประเทศยูเครนกับประเทศรัสเซียที่กำลังคุกรุ่นกันอยู่ในตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าประเทศในฝั่ง อี ยู เนี่ยเริ่มจะมีมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียกันแล้วเลยทำให้สายการบินประจำชาติของรัสเซียอย่าง Aeroflot ต้องโดนหางเลขไปด้วยครับถูกสั่งห้ามเข้ามาปฏิบัติงานในอังกฤษซึ่งแน่นอนก็เลยทำให้เกมวันพุธที่ผ่านมาที่แมนยูมีโปรแกรมบินไปเตะกับฝั่งแอตมาดริดในสเปนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้สายการบิน Aeroflot แล้วนะครับต้องไปใช้บริการของที่อื่นแทนทางด้านของสโมสรก็ออกแถลงการว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศยูเครนเราต้องขอทำการยกเลิกสิทธิ์การเป็นผู้สนับสนุนของ Aeroflot เราขอแสดงความห่วงใยถึงแฟนบอลทั่วโลกและขอส่งกำลังใจถึงบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น statement ล่าสุดที่สโมสรเขียนออกมาเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเดินเรื่องค่อนข้างไวนะครับตอนแรกมีข่าวว่าอาจจะต้องเจรจากันในการไม่ต่อสัญญาสำหรับในดีลหน้าแต่สุดท้ายก็ยกเลิกกันเลยกลางคันแบบนี้นะครับซึ่งในภาพที่ใหญ่กว่านัดชิง ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ที่ตอนแรกมีโปรแกรมจะต้องไปเตะกันที่สนาม แก๊สพรอม อารีนากรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียนะครับสุดท้ายก็ต้องย้ายไปแข่งกันที่อื่นแทนเพื่อเลี่ยงปัญหาทางด้านการเมืองโดยได้ข้อสรุปแล้วจากทาง ยูเอฟ่า ว่าจะไปเตะกันที่สนาม Stade de France แทนนะครับซึ่งเป็นสนามในประเทศฝรั่งเศสและก็เป็นสนามเหย้าของทีมชาติตราไก่นั่นเองนะก็ถือว่าย้ายไปแล้วโดยทางการนะครับ แก๊สพรอมเนี่ยที่เป็นชื่อของสนามเก่าที่เกือบจะได้จัดนัดชิงก็เป็นชื่อของแบรนด์บริษัทหนึ่งเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจเกี่ยวกับพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนะครับซึ่งพอมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยสโมสรชาลเก้ศูนย์สี่ก็มีมติที่จะเอาโลโก้แบรนด์นี้ออกจากหน้าอกเสื้อนะครับแม้ว่าจะมีการสนับสนุนกันมาอย่างยาวนานก็ตามเนี่ยฮะแก๊สพรอมที่เป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกของชาลเก้มาหลายปีมากสุดท้ายชาลเก้จะเอาออกนะครับแล้วก็มีข่าวว่าเขาจะใส่คำว่าชาลเก้ศูนย์สี่ง่ายๆเลยบนหน้าอกแทนนะฮะเนี่ยครับการเมืองมันเชื่อมโยงมันเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้แต่วงการฟุตบอลก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเหมือนกันนะฮะกลับมาที่เรื่องภายในสโมสรกันบ้างนะครับก็อยากจะเอาเรื่องดีๆมาบอกต่อกัน พูดว่าเรื่องดีๆเหมือนจะเอาของมาขายเลยไม่ใช่นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมได้แปลเรื่องนี้ลงเพจไปแล้ว อยากจะเอามาฝากทุกคนอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่าน เพราะว่าผมเนี่ยอ่านไปเองก็ฟินเองอยู่หลายครั้ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สอง นักเตะที่ผมชอบมากในทีมชุดนี้นะครับ ก็คือ เจ เอส ยี่สิบห้า ซานโช และก็คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ เจดอนซานโชครับออกมาพูดถึงการที่เขาได้มีโอกาสเล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งซานโชก็ออกแนวภูมิใจที่ได้ลงสนามเคียงข้างกับรุ่นพี่คนนี้ซานโชพูดผ่านสื่อนะครับบอกว่ามันดีมากเลยที่ผมได้ลงเล่นเคียงข้างกับนักเตะที่ขึ้นชื่อว่า GOAT Greatest of all time หรือว่านักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลมันบ้าคลั่งเลยแหละ ครั้งแรกที่เขาเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวนะ ผมเนี่ยสตันไปเลย ผมตะลึงไปเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าชาตินี้จะได้มีสิทธิ์ลงเล่นเคียงข้างกับเขา การได้มีเขาในทีมมันสุดยอดอยู่แล้ว เขาเป็นนักเตะที่เก่ง เป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยม เขากระหายที่จะคว้าชัยชนะตลอดและเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือนักเตะดาวรุ่งอย่างเรา ช่วยเหลือน้องๆ ให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ เขาสอนเรื่องของการเอาชนะคู่แข่งแบบตัวต่อตัว สอนให้เราไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ต้องมองมิดฟิลด์ยังไง มิดฟิลด์จะจ่ายไปตรงไหน และต้องวิ่งยังไงให้ไปได้ทันเวลา เราแค่ต้องเรียนรู้จากเขา มันต้องทำอยู่แล้ว เพราะเขาอยู่ในวงการมานาน เขาเป็นนักเตะที่ก็มีประสบการณ์สูง เขามักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะครับ ก็ฟินๆกันไปสำหรับแฟนเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดในตำนานสอนงานว่าที่เบอร์เจ็ดในอนาคต ก็อยากให้ซานโชซึมซับจากพี่โดมาเยอะๆนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ย จริงๆเส้นทางเขาคล้ายๆกับโดเหมือนกันนะ เริ่มต้นจากการเล่นปีกขวานะครับ สุดท้ายก็มาโดดเด่นในฝั่งปีกซ้าย แล้วก็มีฟอร์มที่โดดเด่นต่อเนื่องในช่วงนี้นะฮะ ก็อยากให้ซานโชเป็นแบบนั้นต่อไป แล้วก็ขึ้นมาเป็นขุมกำลังที่สำคัญของทีมในอนาคตด้วยนะครับ แต่จริงๆตอนนี้ก็สำคัญแล้วนะ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมตัวหลักๆเลยนะครับ ขณะเดียวกันเรื่องที่เราก็อยากรู้ก็คือไอ้ที่โดนวิจารณ์ว่าเริ่มอายุเยอะเริ่มเล่นไม่ไหวเริ่มเล่นไม่ออกเนี่ยสรุปแล้วพี่โดแกรู้สึกยังไงกับกระแสข่าวพวกนี้บ้างนะครับล่าสุดพี่แกก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยตัวเองเลยกับสื่ออย่างดาโซนบอกว่าเราต่างก็รู้ดีว่าเวลาคุณอายุ สิบแปด อายุ ยี่สิบ อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเวลาคุณอายุ สามสิบห้า อยู่แล้วช่วงอายุมันก็ต่างกันสิ้นเชิงแต่สิ่งที่ได้กลับมามันคือเรื่องของประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้รู้ว่าบางทีเนี่ยคุณก็ต้องยอมเสียบางอย่างเพื่อชนะบางอย่างมาทำอะไรอะไรให้มันสมดุลกับช่วงอายุของตัวเองเพื่อให้สามารถต่อสู้และเล่นในระดับสูงต่อไปได้จะให้มากระชากลากเลื้อยเหมือนสมัยอ้อๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่แหละต้องไปพัฒนาด้านอื่นแทน มันไม่ง่ายหรอกสำหรับคนทั่วไปแต่ผมว่ามันง่ายสำหรับผมนะเพราะว่าผมแสดงออกให้เห็นในสนามอยู่แล้วและตัวเลขมันก็ตอบแทนทุกอย่างได้อย่างชัดเจนผมไม่จำเป็นต้องมาบอกทุกคนหรอกว่าผมเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้ตัวเลขมันฟ้องอยู่แล้วความจริงก็คือความจริงที่เหลือเนี่ยไม่สำคัญเลย doesn't matter at all ผมจึงแฮปปี้กับฟอร์มของผมในตอนนี้มากๆผมยังยิงประตูได้ยังสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆในทีมได้ผมยังคงช่วยได้ทั้งสโมสรและก็ทีมชาติโปรตุเกสและผมก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปผมแฮปปี้ในส่วนที่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็ตอบแบบมั่นใจสไตล์พี่โดก็คือแกไม่สนใจเสียงรอบข้างเลยนะครับแกเป็นเงี้ยมาตลอดอยู่แล้วแค่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปก็พอจบอาจจะดูมั่นใจอาจจะดู self แต่แกก็เป็นเงี้ยครับคือแกก็ไม่ได้สนใจอะไรที่มันมาประเดประดังอยู่ข้างๆหูเพราะว่าถ้าเกิดไปจับทุกอย่างมาใส่ใจก็อาจจะอกแตกตายไปแล้วเพราะทุกคนก็จับตามองทุกคนก็พร้อมจะวิจารณ์พี่โดเสมอนะครับก็ดีแล้ว แล้วแกก็แอบบอกนะครับว่าอยากจะเล่นฟุตบอลต่อไปอีกสัก สี่ห้า ปีค่อย retire โอ้โหตอนนั้นสี่สิบกว่าไหวไหมนะก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าแล้วก็มาพูดถึงเกมในคืนนี้หน่อยครับแมนยูจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่เตะขาเก้าอี้โซชาหักดังป๊อกเลยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วโดนปลดไปนะครับก็โดนกระหน่ำมาหนึ่งประตูต่อสี่นะครับที่ Vicarage Road บ้านของวัตฟอร์ดดูซิว่าเกมนี้แมนยูจะล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่นะครับสภาพความพร้อมของแมนยูรังนิกก็อัปเดตออกมาแล้วเมื่อคืนนี้ว่าทีมจะยังไม่มีสกอตตี้นะครับสกอตแม็กโทมิเน่ที่ยังคงมีอาการป่วยทำให้พลาดทั้งเกมที่แล้วกับแอตมาดริดก็ไม่ได้ลงแล้วก็จะพลาดเกมนี้อีกเกมหนึ่งด้วยนะฮะ อีกคนนึงที่ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันก็ได้แก่เอดินสันคาวานี่ ที่ก็ยังไม่ผ่านความฟิตนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบไม่ได้ซ้อมเลยนะฮะก็ลงสนามไม่ไหวแน่นอนห่างหายจากการลงซ้อมบนผืนหญ้าไปนานมาก คือต้องบอกว่าคาวานี่ตอนนี้สภาพร่างกายถดถอยไปเยอะพอสมควรนะครับถ้าเกิดดูจากตัวเลขหายไปหลายเกมมากนะฮะจริงๆมีโอกาสลงสนามทั้งหมด เก้าสิบสาม เกมตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูแต่ได้ลงสนามจริงไปแค่ ห้าสิบสี่ เกมเท่านั้นนะฮะพลาดไปกว่า สามสิบเก้า เกม คือถ้าเกิดนับแค่ฤดูกาลนี้ลงสนามแค่ สิบห้า นัดเจ็บไปถึง ยี่สิบเอ็ด นัดแม่ตามเบอร์เสื้อของแกเลยนะฮะ กองหน้าแมนยูตอนนี้ก็จะแห้งๆหน่อยนะครับหมากไม่อยู่ไม้เขียวไม่อยู่พี่โดก็ต้องแบกไว้ไม่งั้นก็ต้องเอาอีแลนกาหรือไม่ก็แรชฟอร์ดขึ้นมาเป็นกองหน้าจำเป็นแทนไปนะครับอ่ะพูดถึงอีแลนกาแล้วก็จัดต่อเลยครับรังนิกพูดเอาไว้ใน press con เกี่ยวกับเจ้าหนูคนนี้เหมือนกันเมื่อคืนก็บอกว่าโอเคแม้ว่าพาดหัวข่าวต่างๆนานาเนี่ยจะเขียนถึงอีแลนกาซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าก็ยิงประตูตีเสมอมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยผลสกอร์ที่เกิดขึ้นมันก็มาจากทุกคนในทีมนั่นแหละไม่ใช่แค่อีแลนกาคนเดียวนะในครึ่งหลังเราสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมการเล่นได้เราเริ่มเล่นได้เป็นทีมมากขึ้นแล้วก็ทุกคนมีส่วนกับการเปลี่ยนเกมจากตัวจริงตัวสำรองก็มีส่วนทั้งหมดเนมันยามาติชก็มีส่วนนะลงมาก็ทำให้รูปเกมดูไหลลื่นมากขึ้นซึ่งผลสกอร์ที่ได้มาก็ถือว่าน่าพอใจเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถทะลุเข้าสู่รอบถัดไปได้แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะเพราะว่าจะยังคงมีเกมเลขสองที่ยากรออยู่แน่นอนการเจอแอตมาดริดไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแค่ตอนนี้ทีมเราจะโฟกัสกับเกมพรีเมียร์ลีกก่อนแล้วค่อยมองไปเป็นทีละเกมนะครับเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองก็ค่อยว่ากันในสัปดาห์ถัดไปนู่นนะฮะซึ่งผมว่ารังนิกพูดดีนะก็เป็นการ ให้เครดิตกับนักเตะทั้งทีมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พุ่งเป้าไปที่เอลันกาคนเดียวแล้วก็เป็นการลดความกดดันจากตัวนักเตะด้วยไม่ใช่แบบเอ้ยเอลันกาแม่งเก่งมากอย่างงู้นอย่างนี้พอนัดต่อไปเล่นไม่ออกก็โดน แฟนบอลกระหน่ำวิจารณ์อีกนะฮะก็ถือว่ารังนิกตอบได้ค่อนข้างโอเคเป็นกลางนะครับ อ่ะก็สภาพทีมที่เหลือของเราค่อนข้างสมบูรณ์ครับก็จะขาดแค่อย่างที่บอกขาดคาวานี่กับแม็กโทมิเน่ไป ส่วนฝั่งของวัตฟอร์ดตอนนี้ได้ปู่รอยฮอตสันเข้ามาคุมทีมนะครับก็ต้องลุ้นเช็คฟิตของจอชัวคิงอดีตนักเตะแมนยูที่มีอาการฟกช้ำจากการซ้อมไอ้นี่ชอบยิงแมนยูด้วยนะครับนอกจากนั้น ชูอัลเปโดรปีเตอร์เอเตโบนิโคลัสเอ็นคูลูแล้วก็ยูราสคุชกาก็ยังเจ็บอยู่นะครับที่เหลือโอเคกันก็ถือว่าขาดตัวหลักไปบ้างบางคนนะฮะ อ่ามาเช็คสภาพทีมมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงของสองฝั่งกันขออนุญาตหยิบยกจาก WhoScored มาเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งแมนยูเนี่ย ก็ยังสลับไปสลับมา สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้าง สี่ สาม สาม บ้างแต่ในวันนี้เขาให้เป็น สี่ สาม สาม นะครับ เด เค อาร์ เฝ้าเสากองหลังแม็กควายลินเดเลฟแบ็คขวากลับมาเป็นดาโลนะครับแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์เตลิส ตรงกลางจะมีมาติชคุมนะครับบรูโน่แฟร์นันส์ขนาบกับป็อกบาในการทำเกมส่วนแนวรุกจะมีคริสเตียโนโรนัลโดยืนค้ำตัวหลักแล้วก็มีซานโชที่ต้องจับลงสนามเป็นตัวจริงช่วงนี้แล้วก็มีอีแลนกาที่อาจจะค่อนข้างโดดเด่นกว่าแรชฟอร์ดช่วงหลังก็เลยอาจจะเป็นตัวจริงแล้วก็ drop แรชฟอร์ดไปก่อนนะครับล่าสุดแรชฟอร์ดในนัดที่เจอแอตมาดริดก็โดนวิจารณ์เยอะแล้วพอมานั่งดูคลิปย้อนหลังเรื่องของจังหวะนรกต่างๆในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเออพลาดเยอะจริงนะครับตัดสินใจแปลกๆในหลายจังหวะเลยแหละ ส่วนวัตฟอร์ดครับอาจจะมาแผนเดียวกัน สี่ สาม สาม ก็จะมีเบนฟอสเตอร์เฝ้าเสานะครับกองหลังจะมีทรูสเอคองกาบาเซเล่มีเฟมิเนียกามาร่านะครับตรงกลางจะมีคาเยมเบ้ซิสโซโกแล้วก็คุชกาถ้าฟิตทันนะฮะแต่น่าจะไม่ทันหรอกส่วนแนวรุกอิสมาลาซาปีกตัวเก่งนะครับเอมานูเอลเดนนิสคนนี้เคยยิงแมนยูมาในยูโรป้าแล้วก็โจชัวคิงถ้าเกิดฟิตทันเหมือนกันนะครับซึ่งผมว่าคนที่น่าจับตามองที่สุดก็อาจจะเป็น เอมานูเอลเดนนิสนะฮะผมจำได้ว่าเขาเป็น นักเตะที่ยิงค่อนข้างเยอะใน ฤดูกาลนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวเลขแป๊บหนึ่งจะได้ชัวร์ๆนะครับไม่อยากพูดมั่วๆเอ่อเดนนิสเนี่ย ใน ล่าสุดนี้คือยิงไปแล้วเก้าประตูนะครับโอ้โหเทียบเท่ากับบรูโน่แฟร์นันส์เลยอยู่อันดับห้าของตารางดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะฮะเออก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับย้ายมาพรีเมียร์ลีกไม่นานทำผลงานได้ดีมาก อ่านี่ครับพวกตัวเจ็บของทั้งสองฝั่งกรีนวูดแน่นอนขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามติดคดีอยู่นะครับ ทางด้านของ WhoScored ให้สกอร์มาเป็นแมนยูชนะ สองศูนย์ นะครับซึ่งผมฟันธงไปแล้วใน เจาะประเด็นเมื่อวานนี้ของสยามสปอร์ต ก็คิดว่าแมนยูชนะได้แต่ วัตฟอร์ดชอบ ชอบมีเซอร์ไพรส์เวลาเจอแมนยูชอบบางทีทำได้ดีนะครับโกมาเหนียวอ่ะเบนฟอสเตอร์มาเหนียวบางทีกองหน้าก็คม ก็เลยให้เป็นแมนยูชนะแต่ชนะด้วยการที่อาจจะเสียประตูและผมมีความรู้สึกแปลกๆว่าอาจจะเสียเยอะ ก็ให้เป็น สามสอง ไปนะครับ อันนี้ส่วนตัวจริงๆนะ คือมันเป็นไอเดียที่ผุดขึ้นมาเอง ทางบ้านคิดเห็นยังไง พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์กันได้ ก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ โอเค นี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามกันนะ คืนนี้แมนยูพบกับวัตฟอร์ดพรีเมียร์ลีกเพื่อ สาม แต้มสำคัญในการทิ้งห่างขึ้นไปในตำแหน่ง top four นะครับ ก็รอติดตามกัน โอเค ไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณ ยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเหน็บ สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง และสโลน สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ